สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวด มัมรีข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ ที่เราตัดแต่งกิ่ง ฮะ ที่เราตัดแต่งกิ่งจนกุดแล้วก็เอากิ่งไปปักชำ ไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวด เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวสิเนี่ยเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆอะเดี๋ยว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  ไหนออกอีกเปล่า เขาจะออกมาตาม นี่นี่ เราตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็ เอาไปปักชำ โอ้ยเห็นแล้วมีความสุขมากเลยอะ เดี๋ยวถ่ายตอนเขาเล็กๆไว้ก่อน นะ ถ่ายเก็บไว้ โอ้ย เห็นแล้วมันมีความสุข อร่อยด้วยนะจะบอกให้ แต่ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยของน้องหนวดเนี่ยให้มาเนี่ยขยายได้แล้วดีใจมากเลย ปกติจะต้องติดตา เสียบกิ่ง เสียบยอด อันนี้ตอน ต้นนี้เป็นต้นที่เราตอน โหเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลย ทยอยแตกตา ดูซิว่าเขาจะติด ติดลูกให้เรากิน อยากรู้ว่า เนี่ยเขาเป็นหม่อนผลยาวนะจ๊ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหม่อนผลผลยาว คือเวลาอัดคลิปอ่ะอัดให้คนที่เขาไม่ได้ เขาไม่รู้ได้ดู นี่คือหม่อนผลผลยาว เดี๋ยวก่อนจะจะเอาขึ้นปกคลิป เฮ้ยอย่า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 ไปโดนอย่าไปโดน เอาขึ้นปกคลิปสวยๆหน่อย เอออ่า ถ่ายเก็บไว้ก่อนไงถ่ายเก็บไว้เผื่อจะร่วงหล่น ปลูกไว้ในกระถาง แล้ววางใส่ตะกร้านี่แหละแล้วก็วางบนวงบ่อซีเมนต์อีกทีหนึ่ง กลัว เดี๋ยวน้ำท่วม ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน พวกเราก็ทำไปเรื่อยๆทำจนกว่าเราหมดเรี่ยวแรง ชีวิตมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้ว พอเราแก่เฒ่าชราเราก็เปลี่ยน นะทำอะไรไม่ไหวก็นอนดูรุ่นลูกหลานเหลนหลนของพวกเรา นี่คนรักการปลูกอัดคลิปลงไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าคลิปของพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่มนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาดูพวกเราก็คือคนที่รักการปลูกเท่านั้น ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ ไปละรอกินรอกิน แค่นี้นะ